ก็ถัดมาเป็นตัว PLANB นะครับที่จริงๆเนี่ย PLANB เป็นหุ้น top pick ในกลุ่มมีเดียของเรานะครับแล้วก็มองว่า จุดเด่นเนี่ยก็คือ ตัวดีลที่เขาจะเข้าไปลงทุนใน Hello Bangkok หรือการเข้าไปเป็นตัวแทนขายสื่อโฆษณาให้กับ วี จี ไอ ทั้งหมดนะครับแล้วก็การดึงสื่อ บี ที เอส Column หรือว่าตอม่อ บี ที เอส เนี่ยกลับมาขายเองเนี่ยมันจะทำให้ตัว Media Capacity ของ PLANB เนี่ยเติบโตก้าวกระโดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ตัวผลประกอบการของตัว PLANB เนี่ย มีการเติบโตสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็เลือกเป็น top pick แล้วก็แนะนำซื้อนะครับเป้าหมายเนี่ยเก้าบาทสามสิบห้าสตางค์ นะทีนี้กลับมาที่ประเด็นที่เกิดขึ้นนะก็คือเดิมทีเนี่ย PLANB เขามีแผนที่จะเข้าไปลงทุนซื้อหุ้น Hello Bangkok เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองส่วน เป็นการซื้อจากผู้ถือหุ้นเดิมส่วนแรกเนี่ยผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยชื่อ Win Harvest นะครับส่วนนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ PLANB จะเข้าไปซื้อหุ้น Hello Bangkok เนี่ยจาก ROCTEC อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันเนี้ยคือในส่วนที่กำลังจะพูดถึงว่า PLANB เนี่ยเขาขอ
ครับ
เลื่อนการจ่ายค่าหุ้นออกไปเนี่ยประมาณสองปีหกเดือน จากจากเดิมเนี่ยแผน
อืม ครับ
การเข้าลงทุนใน ROCTEC การการเข้าลงทุนในใน Hello Bangkok การซื้อหุ้น Hello Bangkok จาก ROCTEC เนี่ย จะเกิดขึ้นประมาณช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้ก็อาจจะเลื่อนออกไปประมาณสองปีหกเดือน นะครับอันนี้ PLANB เนี่ยเขาให้เหตุผลนะครับว่า เอ่อ เป็นการเลื่อนออกไปเพื่อเอ่อเรียกว่า ลดความเสี่ยงหรือว่าเพื่อรักษาสภาพคล่องในช่วงที่ปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูง นะครับจากนโยบายภาษีของทางสหรัฐอเมริกา
ครับ
อาจจะส่งผลกระทบต่อตัวเม็ดเงินโฆษณาเขาก็เพื่อความ conservative เขาก็ขอเลื่อน
ครับ
การลงทุนตรงนี้ออกไปก่อนเพราะว่าการเข้าซื้อหุ้น Hello Bangkok จากตัว ROCTEC เนี่ย PLANB จะต้องจ่ายเงินเนี่ยประมาณ สองพัน ล้านบาท นะครับ ส่วนการซื้อหุ้น Hello Bangkok จากตัว Win Harvest เนี่ยแผนอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า PLANB เนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายเงิน จากเงินในบริษัทเนี่ยออกไป ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้กระทบสภาพคล่องก็คือเขาจะมีการเพิ่มทุน พี พี ส่วนหนึ่ง หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยให้กับตัว Win Harvest นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ย จะเพิ่มทุนให้กับทางตัว วี จี ไอ ซึ่ง PLANB เนี่ยก็จะเอาเงินไอ้ หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยไปชำระค่าหุ้นส่วนที่เหลือเนี่ยให้กับ Win Harvest เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเงินสดในบริษัทเนี่ยก็จะไม่ได้กระทบกับการลงทุนดังกล่าวดังนั้นเนี่ยดีลนี้ก็จะยังเป็นเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้น เบื้องต้นเนี่ยไอ้ตัวการซื้อหุ้น Hello Bangkok จาก Win Harvest เนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับหลังจากที่การเพิ่มทุน พี พี เนี่ยจะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม นะครับทีนี้
ครับ
เรามองผลกระทบจากการเลื่อนการซื้อหุ้น Hello Bangkok เนี่ยจาก ROCTEC เนี่ยจริงๆเรามองว่าคงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวประมาณการและก็ราคาเป้าหมายของเรานะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเรายังไม่ได้รวม upside จากดีลนี้เนี่ยเข้าไปในประมาณการ นะครับแล้วก็อันที่สอง
อืม ครับ
เรามองว่าการเลื่อนการซื้อหุ้น Hello Bangkok เนี่ยจาก ROCTEC ออกไปเนี่ยมันคงไม่ได้กระทบกับตัว เอ่อเรียกว่าผลตอบแทนที่ วี จี เอ่อที่ที่ PLANB เนี่ยจะได้รับจากการลงทุนใน Hello Bangkok เนี่ยจากเดิมอันนี้เพราะอะไรนะก็คือหนึ่งเนี่ย การเลื่อนการซื้อหุ้น Hello Bangkok จาก ROCTEC เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปเนี่ย ในแง่ลบเนี่ยก็จะทำให้ PLANB เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งกำไรจากตัว Hello Bangkok เนี่ยลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลมๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยเรามองว่ามันไม่ได้กระทบเพราะว่ามันก็เท่ากับว่า ในการที่ PLANB จะไปซื้อหุ้น Hello Bangkok จาก ROCTEC เนี่ย PLANB จะต้องไปกู้เงิน สองพัน ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยเราตีประเมินอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านบาทจริงๆมันก็คงจะใกล้เคียงกับตัวส่วนแบ่งกำไรที่เขาอาจจะได้ลดลงจากการเลื่อนการซื้อหุ้นออกไปดังนั้นเนี่ยมันก็คงไม่ได้กระทบกับตัว โอกาสในการลงทุนจาก เข้าไปลงทุนใน Hello Bangkok เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราประเมินในเบื้องต้นเนี่ยเรามองเป็น neutral นะครับจากการที่เขาขอเลื่อนการซื้อหุ้น Hello Bangkok จาก ROCTEC ออกไปนะแล้วเราก็เห็นด้วยนะครับว่า ในช่วงที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนเนี่ย ก็รักษาสภาพคล่องไว้ก่อนเนี่ยโดยที่มันไม่ได้กระทบกับตัวแผนงานที่เขาลงทุนเนี่ยมันก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับดังนั้นสำหรับตัว PLANB เองเราก็ยังคงคำแนะนำ buy นะประเมินราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ เก้าบาทสามสิบห้าสตางค์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มี upside จากการลงทุนใน Hello Bangkok การเป็นตัวแทนขายสื่อโฆษณาให้กับ วี จี ไอ แล้วก็การดึงสื่อต่อหม้อมาขายเองเนี่ยอันเนี้ยจะเป็น upside ต่อราคาเป้าหมายเนี่ยอีกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันจะทำให้ตัวราคาเป้าหมายขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสิบบาทนะครับ